คุณเปิ้ล ไอริณนะครับก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่มีชื่อว่าโบนะครับที่ก็ระบุว่าเป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวในข้อหาลักทรัพย์เนื่องจากไปหยิบแล้วก็ฉีกซองค่าตัวที่เปิ้ล ไอริณไปออกรายการแล้วก็ควักเงินไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวครับ จากนั้นเนี่ยโบคู่กรณีก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook ยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการแต่ว่าเป็นฟรีแลนซ์ที่ขายงานให้กับเปิ้ล ไอริณพร้อมทั้งชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของตนนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเปิ้ลเองเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความยาวเลยนะครับผ่านทาง Instagram ของตัวเองก็บอกว่าอุตส่าห์คุยกับทนายว่าไม่ต้องการให้เขาติดคุกนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วบุคคลนี้มีพฤติกรรมแอบล้วงกระเป๋าของผู้อื่นขณะฝากไว้ล้วงหยิบโดยที่ไม่ขออนุญาตหยิบแล้วฉีกซองควักเงินไป โดยการแอบกระทำที่ที่หลังพิธีกรโดยไม่ได้บอกถ้าไม่เรียกลักทรัพย์เรียกขโมยก็ได้ค่ะขอขอบคุณที่รายการส่งคลิปมานะคะจั่วหัวข้อ คลิปเนี่ยจั่วหัวข้อของคลิปเนี่ยตอกหน้าเปิ้ล ไอริณไม่ตอกหรอกค่ะเรียกคลิปช่วย save หน้าเปิ้ล ไอริณถึงจะถูกพอนางเห็นบัญชียื่นซองมาก็รีบแทรกมาคว้าเลยจ้าบอกว่าเอามาเดี๋ยวโอนเองมันปกติไหมแบบนี้ต้อง strong แค่ไหนคิดดูนะคะจบจากรายการที่นางตั้งใจพามาลากมาโดนตบเสร็จมาเห็นหน้าซองปุ๊บเอาจริงน้ำตาที่ตกในเลยนะแต่ด้วยสปิริตต้องเดินทั้งทั้งที่มีดเสียบเต็มหลังเลือดโชกเข้ากองฝูงนักข่าวที่ก็มีคนเซตเพื่อมาฆ่าเราขณะล้วงกระเป๋าขโมยเงินเราอยู่ใกล้ๆดาบเต็มหลังเลยตายแล้วตายอีกวันนี้นางยังไม่หยุดเป็นผู้ร้ายปากแข็งเขียนข่าวส่งเพื่อนนักข่าวก็นะ พวกเขาเนี่ยถือว่ามีปากกาในมือตอนนี้รู้เลยใครคือมิตรแท้ใครคือจอมปลอมเราเชื่อว่าฟ้ามีตาและเชื่อว่าฟ้าจะมอบความเป็นธรรมนี้ให้กับเราเร็วๆนี้ตำรวจดูคลิปยังพูดหน้ากล้องเลยว่าคดีนี้ผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจึงขอดำเนินคดีนี้ให้ถึงที่สุดซึ่งล่าสุดคุณเปิ้ลเนี่ยก็ได้ลบโพสต์นี้ออกไปแล้วนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ